สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆนะคะ วันนี้ จะพามาโซ้ยอาหารอีสานวันนี้ <laughs> ทำป่นปลา น้ำพริกปลากะพงวันนี้นะคะ กับผักลวกผักนึ่งนะคะ มีบรอกโคลีมีเห็ด มีข้าวโพดผักกาด มีผักสดแตงนะคะ กับที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ตะบะแตกอีกแล้วค่ะ อยู่บ้านเหงาๆเนาะไม่มีอะไรทำก็หาอะไรทำทานนะคะ มาทานข้าวเหนียวด้วยกัน ทานอาหารอีสานบ้านๆนะคะ อยู่เมืองนอกก็มีทานนะคะ อาหารรักบ้านเกิดค่ะอันเนี้ยชอบมากเลยข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะ กับผักลวกจิ้มนะคะ วันนี้กินน้ำอุ่นอากาศเย็นมาก มามามาจกข้าวเหนียวด้วยกันค่ะ มาเด้อมากินข้าวเหนียวนำกันมื้อนี้ ขออนุญาตใช้ <laughs> ว่าอย่างง้นอย่างนี้นะคะ มันติดมือขี้เกียจไปล้างมือ เดี๋ยวขาดจังหวะ ขอใช้ส้อมดีกว่าอร่อยเหมือนกันนะคะ <laughs> ป่นปลากระพงค่ะ ป่นปลากระพง เอาปลากระพงไปเพาะเอาเนื้อปลากระพงไปทอดก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาป่น มันถึงจะหอม ไม่เหม็นคาวค่ะ เห็ดค่ะ ผักลวกเคี่ยวมาก อย่าว่ากันนะคะ กินข้าวเหนียวใช้ช้อนส้อม <laughs> มันเหนียวติดมือค่ะ อร่อยค่ะ นัวน้ำปลาร้า สีไม่เผ็ดมากนะคะ เพราะพอล่าทานเผ็ดไม่ได้อะค่ะ เผ็ดพอประมาณ พอรู้ว่ารสชาติว่าเผ็ดนะคะ เป็นวันหยุด holiday พอล่านะหยุดเดือนหนึ่งนะคะ อยู่บ้าน อยู่บ้านไปไหนไม่ได้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะล็อกดาวน์ไหมนะคะ เพราะเขาล็อกดาวน์วิกตอเรียนิวเซาท์เวลส์แล้วนะคะ ไปมาหาสู่กันไม่ได้นะคะ สงสัยพอล่าเดือนหนึ่งได้อยู่บ้านไปไหนไม่ได้ค่ะ ก็คงมีคลิปทำกินเรื่อยๆนะคะ อร่อยค่ะ หยุดอยู่บ้านเดือนหนึ่งก็ได้ตังค่ะ <laughs> หยุดก็ได้เงินค่ะ หยุดพักร้อนเดือนหนึ่งค่ะ หน้าหนาว อยู่บ้านสบายๆสไตล์พอลล่านะคะ อยู่เฮือน เฮ็ดอาหารอีสานกินอร่อยหลาย <laughs> อร่อยหอม แซ่บคัก ผักสดค่ะ เมื่อวานไม่มีคลิปทำกับข้าว เพราะว่า ตั้งแต่วันเสาร์แล้วกินหนักมาก กินเยอะนะคะ ก็เลยพักเบรกกินอะไรนิดหน่อยๆนะ ก็เลยไม่มีคลิปกินข้าว <laughs> เพราะทานหนักมากเสาร์อาทิตย์นะคะ ตอนวันเกิดนะคะ ก็เลยเบรกก็เพิ่งจะมากินอีกวันนี้ค่ะ การกินของพอลล่าอาจจะไม่พิสดารนะคะ เพราะกินปกติอย่างนี้ค่ะ กินพิสดารไม่เป็น <laughs> กินแบบปกติ normal ค่ะ ก็อยากให้ทางคนที่อยู่เมืองไทยเห็นว่าความเป็นอยู่พอลล่าเป็นยังไง พี่ๆน้องๆอาจจะคิดว่ามีอะไรกินหรือเปล่า แต่มีที่ของกินเยอะเลยค่ะ แต่เราทำเองทุกอย่างนะคะ ไม่มีเพื่อนพูดกินอย่างเดียวนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ กินป่นปลามีครึ่งถ้วยเลย วันนี้มื้อเดียวค่ะ เช้าเที่ยงเย็น <laughs> ตอนเช้ากินอะโวคาโดไปแล้วนะ ตอนเย็นก็ไม่ทานแล้วค่ะ หิวก็ผลไม้พอแล้วค่ะ อยากทานได้เยอะๆนะคะ แต่มันอิ่ม <laughs> ทานเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ พอลล่าเคยเป็นโรคกระเพาะเลยกลัว ตอนปิดท้าย ข้าวโพดปิดท้ายกันนะ เป็นผักผลไม้ไปเลย <laughs> อิ่มแล้วค่ะ นี่จะติบข้าวก่อน เดี๋ยวผัวหาย อะไร มีแฮง <laughs> แต่พอลล่าก็กินง่ายๆ สไตล์บ้านๆเนาะ สไตล์บ้านเรา คนอีสานเราก็กินแบบนี้แหละค่ะ แต่วันนี้ขอโทษนะคะ ไม่ได้ใช้มือจกข้าวเหนียว ที่จริงต้องใช้มือนี่จุ่มนะคะ แต่พอดีมันติดมือค่ะ มันติดแล้วรำคาญนะคะ ต้องไปล้างบ่อยๆ เดี๋ยวมันขัดจังหวะใช้ส้อมทาน ก็ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวว่า โอ๊ย ลาวดัดจริต ไม่ใช่ค่ะ มันติดมือค่ะ ที่จริงมือเลยจกจุ่มชอบค่ะนะคะ อย่าว่ากันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พอลล่าพาเพลินนะคะ Cook and Eat นะคะ ทำแล้วก็กิน ทำเองกินเองค่ะ ก็มีความสุข enjoy ทุกมื้อที่ได้ทำและได้ทานนะคะ ก็ขอฝากพอลล่าพาเพลินนะคะ Cook and Eat นะคะ ชีวิตในต่างแดนเป็นอย่างนี้แหละค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ